อ้าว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  ใครวางตรงนี้ไปทางอื่น
ทาน้ำชาก่อน
ขอบใจมาก
ช่วยเอาข้าลงให้ถึงพื้นทีเถอะ ข้ารู้สึกว่าใจไม่ค่อยดี พวกเองทำอะไรกันอยู่วะไม่เอาสลิงออกเดี๋ยวมันก็ดึงขึ้นอีก
อ้าวนี่ใครอ่ะ
ขี้ข้าข้า
มันเก่งเหลือหลาย เอาละ เจ้าเจอเพลงนี้ไปแล้วเจ้าต้องตายแน่
ถ้าท่านมั่นใจว่าเป็นเจ้าของโคมเขียวแล้วก็ มีอะไรมายืนยันเป็นหลักฐานหรือ
เขียวพอไหม
โอ้ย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 
เดี๋ยวขออยู่ตรงนู้นนะ
นี่นี่นี่ มาลองเลย
ยุ่งไปหมด
ชงให้มันหวาน
ชงหวาน
น้ำตาลเยอะ
หวานหวาน
ประคองไว้ประคองไว้เนี่ยมันก็ไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ไปอย่างเงี้ย
ไม่ได้เล่นฆ่าแล้วเล่นไปยิงประตูเร็วเร็ว
นี่คือตลาดสดเฮียโม ที่อื่นขายสิบบาทแต่ที่นี่ของเราสิบบาท นี่เลยแนงโน
อ่ะ
เน่าใน
แตงโมหนดหนดมันจะเน่าในได้ยังไง
นูแหนว่าแตงโมลูกนี้มันหนดหนดแต่หนักจะนูว่า เน่าใน นี่คือลิเกเดลิเวอรี่ โทรมาถึงที่เล่นถึงบ้าน รับรองสนุกสนาน ท่านจะชื่นบานหัวเราะ <laughs> วันนี้คงมีความสุข รับรองไม่มีทุกข์ เออ